สวัสดีค่ะสมาชิกรถบ้านราคาถูกทุกท่านค่ะวันนี้มาแนะนำกับ Volvo S60 1.6 เกียร์ออโต้ปี 2011 สีน้ำตาลสวยสภาพดีมากๆเลยนะคะ รถบ้านสวยสภาพพร้อมใช้งาน ออปชั่นครบเจ้าของเก่าดูแลดีมากๆ เปลี่ยนถ่ายของเหลวตามระยะตลอดบอดี้เดิมสวยทั้งคัน ไม่เคยชนสักครั้งเดียวน็อตไม่ขยับ รถเจ้าของเก่าเนี่ยดูแลดีมากๆเลยค่ะ เซอร์วิสถึงระบบทุกอย่างใช้ได้ดีเหมือนตอนซื้อมาป้ายแดง กล้องมองหลังระบบเซ็นเซอร์ทุกอย่างใช้ปกติทุกอย่างสภาพพร้อมใช้งานมาก ออกห้างมาหลักล้านกันเลยทีเดียวค่ะ วันนี้มาในราคา 298,000 บาทเท่านั้นนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มยอดล้นๆไปเลยค่ะ ผ่อนยาวๆไปที่ 72 งวดนะคะ รถจอดอยู่ที่บางบัวทองค่ะ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติม อย่าลืมแวะมาดูนะคะ มาจับมาจองรับรองท่านจะไม่ผิดหวังรถจอดอยู่ที่บางบัวทองค่ะ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมโทรมาที่เบอร์ 084-8361948 ค่ะ และกราบขอบพระคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่อง YouTube รถบ้านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ